สวัสดีครับ <coughs> พบกับไทเกอร์มินทีวีครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ธรรมดีจะมาลองแกะดูของแอร์บ้านนะครับ พอดีมันมีความเย็นนะครับ แต่ความเย็นมันไม่ฉ่ำนะครับ เท่าที่ดูมาตรวจ มันมีการตัดของคอมด้านนอก คือข้างในมันยังไม่เย็นเลย มันตัด เขาบอกว่ามันน่าจะมีปัญหาที่ตัวของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งของ Mitsubishi รุ่นนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย อยู่ตรงนี้นะครับ คือเขาบอกว่ามันน่าจะเสียหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะลองถอดออกมานะครับ แล้วก็ขัด ถ้ามัน ถ้ามันแน่นเขาบอกเนี่ย ถ้ามันแน่นเนี่ย มันจะเริ่มแบบแบบ อ่า ไอ้นี่เยอะนะครับ คือมันตัด ต้องลองดู เดี๋ยววันนี้ลองดูก่อนนะครับ ว่าถ้ามันหาย แสดงว่าเป็นที่ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่หายอาจจะต้องไปซื้อมาเปลี่ยนก่อน ลองเปลี่ยน เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเสียอยู่แล้ว ถ้าเราซื้อมาแล้วมันไม่เสีย มันไปเสียที่ตัวอื่น ก็ลองให้ช่างเปลี่ยนตัวอื่นนะครับ แล้วตัวเนี้ยก็อาจจะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็ง อ่า เซ็นเซอร์น้ำแข็งจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ครับ ตัวนี้มันจะเสียบอยู่ตรงเนี้ย รุ่นอื่นมันเสียบจากข้างบน รุ่นนี้มันเสียบจากข้างล่างนะครับ เนี่ยเสียบ มันจะเสียบขึ้นมาถึงตรงรูอันนี้นะ ทีแรก อุ้ย ไม่เห็น มันจะเสียบขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาตัวของกระดาษทรายนะครับ ตอนเอาออกเนี่ย ให้เราอะเอาตัวเนี้ยนะครับ ประแจเนี่ยนะครับ ประแจเนี่ยเคาะ เคาะ เคาะเบาๆ ตึงตึงตึงให้มันแบบตัวของที่มันเกาะอยู่เนี่ย มันขยับออกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองเทสดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ นี่ครับ ผมก็ทำการขัดนะครับ ขัดให้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นี่ครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราลองยัดมันเข้าไปไม่มีใครถือกล้องนะครับ ยัดมันเข้าไปประมาณนี้นะครับ มันมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวไหน ปกติแล้วมันบอกว่ามันจะอยู่ข้างบนตรงนี้ แต่ตรงนี้มันไม่มี เดี๋ยวเราลองเปิดแอร์กัน นี่ครับ เราเริ่มเปิดแอร์แล้ว ลมมาแล้ว ตอนนี้ปรับที่ ยี่สิบสี่ นะครับ พัดลมแรงสุดนะครับ อยู่ที่โหมดคูล เดี๋ยวเราไปดูคอมข้างนอกว่า ทำงานหรือยัง แอร์ข้างนอกเมื่อกี้ลอง test ดูนะครับ ข้างนอกก็ตัดการทำงานตัดนานอ่ะ ก็เลยเดี๋ยว เดี๋ยวลอง ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเดี๋ยวไปหาซื้ออะไหล่ตัวของเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ ตัวนั้น นะครับ ลองดูอีกทีว่ามัน เกิดจากอันนี้หรือเปล่า เพราะว่าราคาอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงมากนะครับ ลองมาซื้อมาเปลี่ยนเองไม่ยาก เพราะว่าสายตัวปลั๊กอยู่ตรงนี้ นะครับ ดึงออกแค่นั้นเอง ดูแล้วน่าจะเป็นเซ็นเซอร์น้ำแข็ง หลังจากการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ใช้ มันก็ยังขนาดผมปรับแอร์ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาคอมยังตัดเลย ปกติแล้วถ้าถ้าเราปรับขนาดนี้ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันต้องเย็นมากถูกป่ะ แต่ว่า ไปมามันไม่เย็นนะครับ ก็เลยไปซื้อตัวของ เซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ ที่เราถอดมา แล้วก็อย่าลืมนะครับ จด หมายเลขรุ่นนะครับ ที่เป็นคอยล์เย็นด้านในข้างล่างเนี้ย นะครับ ไปเทียบด้วย หรือเอาตัว ตัวอย่างไปเทียบเลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน วิธีถอดหน้ากากไม่ยากเนาะ เพราะว่ามีน็อตสองตัวด้านล่าง ตัวเซ็นเซอร์น้ำแข็งตัวนี้ของแท้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ จากร้านสยาม สยามชัยอุปกรณ์นะครับ ตรง ถ้าถ้าอยู่โซน อะไรอะสะพานใหม่อะ โซนสายไหมอะไรอย่างเงี้ย บางเขนเนี้ยก็มาซื้อได้นะ ร้านนี้ไม่แพง ผมดูแล้วมันน่าจะเสียจากข้างในตัวนี้แหละ ข้างในนี้มันน่าจะมีมันมันเหมือนจะมีตัวความต้านทานอยู่ นะครับ ก็ดูเปรียบเทียบปลั๊กถ้าไม่แน่ใจเอาเอาอันนี้ไปด้วยนะครับ ไปหาซื้อดู หรือทางทางร้านเขาก็มีบริการจัดส่ง ทางไปรษณีย์อยู่ ก็อาจจะโทรไปที่ร้านก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ทิ้งเพจ เอามาสอบถาม เดี๋ยวเราเทสก่อน นะครับ โดยการ ใส่เข้าไป บางคนก็จับอ้อมมาทางใหม่ เดี๋ยวผมลองอ้อมไปทางเดิมก่อน คลิปผมบางทีก็ไม่ค่อยอยากตัดต่อเท่าไหร่หรอก แต่มันจะดูยาวๆใช่ปะ ก็คืออยากให้ดูแบบเรียวๆอะว่า เรียบร้อย ครับ จับยัดเข้าไป ตอนเอาออกเนี่ย ถ้ามันแน่นมาก แนะนำให้เอาไขควงอะกระทุงตรงนี้นิดเบาๆ ค่อยๆต่อ เพราะว่ามันมีพวกแบบ อ่า ติดพวกแบบไอ้นี่อยู่ เหมือนพวกแบบคราบเขียวๆอะนะครับ มันแน่น ทีแรกผมก็ตกใจทำไมมันแน่นจัง ให้เราเคาะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอดีเดะเลย เท่าเดิม ก่อนทำการติดตั้ง แนะนำปิดเบรกเกอร์ก่อน เดี๋ยวผมทำการเปิดแอร์นะครับ ตัวนี้ ใช้อุณหภูมิ ยี่สิบ เลย เพราะว่าจะเร่งให้มันทำการ อ่า คอมแอร์มันติด ถ้าซื้อผ่านพวก Shopee Lazada ดูดีๆนะ บางทีมันมีของก๊อป ไม่มีของเทียบ ของเทียบมาถูกมาก ถ้าพวกแบบ Lazada กับ Shopee เนี่ยก็ได้อยู่ประมาณสัก ร้อยกว่าบาท ของแท้ ของแท้ใน Shopee กับ Lazada จะอยู่ประมาณ สองร้อย สองร้อย อัพนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นร้านใหญ่ เขาได้ราคา ติดทุนมาอยู่แล้วแน่นอน เพราะเป็นร้านใหญ่มากนะครับ ในโซน ในโซนสมมติอยู่รามอินทราอยู่ดอนเมืองหลักสี่ ถ้าหาไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมไปหาร้านเล็กๆแล้วอ่ะ มันหายาก เพราะว่าบางทีอันนี้มันรุ่นเก่ารุ่นประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ เพราะคอนโดผมก็สิบกว่าปีแล้วอ่ะ ใช่ป่ะ ก็เลยไปละโทรไปหาร้านใหญ่ ก็แนะนำโทรหาก่อน ไม่ต้องไปวิ่งหาหรอก ถ้ามีเบอร์โทรถามเลย มีไม่มี ราคาเท่าไหร่ ถ้าอนาคตจะติดแอร์ผมว่าหัวห้องเอาร้านนี้แหละ เพราะว่า จริงๆผมก็ เขาก็เข้าเข้ามาลงเจพอสมควรแล้วเจ้าของ เพราะว่าร้านคือหาร้านแอร์ใกล้บ้านดีกว่า ถ้าเราไปซื้อผ่านพวกมันถูกจริงอะ Shopee Lazada แต่มันไม่รวมค่าติดตั้ง แล้วถ้าร้านมันอยู่ไกลอย่างเงี้ย เวลา service เรามันมัน มันวุ่นวาย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีดีกว่านะว่ามัน แอร์มันติดไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หลังจาก ผมเปลี่ยนนะครับ ก็ ตอนนี้คอมแอร์ไม่ยังไม่ตัดนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะยี่สิบนาทีแล้วแหละเมื่อกี้ทำอย่างอื่นอยู่นะครับคอมแอร์ไม่ตัด นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่เซ็นเซอร์น้ำแข็งจริงๆ นะครับ ตัวมิเตอร์ slim ตัวนี้จะมี เซ็นเซอร์น้ำแข็งที่ถูกแยกออกมา บางรุ่นมันจะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่มันติดอยู่ตรงนี้ด้วย ติดอยู่แผงคอยที่มันเวลาลมข้างนอกเนี่ยมันโดนดูดเข้ามา มันจะวัดใช่ปะบางทีบางรุ่นมันจะเป็นว่าวัดเพื่อตัด ตัวนี้มีแค่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท ได้ผล แนะนำซื้อของแท้ดีกว่า เพราะว่าถ้าซื้อของเทียบเนี่ย ใช้ไม่นานมันพัง เพราะอันเนี้ยน่าจะน่าจะตั้งแต่ติด ติดมาตั้งแต่ติดเครื่องเลยก็สิบกว่าปีแล้ว นะครับ การใช้งานของแอร์ผมก็คือใช้เฉพาะกลางคืนส่วนมาก นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราประกอบเข้า เพราะปกติอ่ะผมจะเปิดแอร์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา หรือ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ใช้พัดลมช่วย มันก็จะประหยัดมากขึ้น นะครับ ก็ล้างแอร์ทุกๆเดือน นะครับ ผมกำลังหาวิธีการล้างแอร์ด้วยตัวเองอยู่ วิธีมันก็เยอะแหละ การประกอบก็ ให้มันลงล็อก นะครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยพอเปิดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปุ๊บมันเริ่มเริ่มเย็นกว่า มีความเย็นกว่าแต่แอร์ยังไม่ตัดเลยนะคอมคอมยังไม่ตัดเลยแสดงว่า ตัวนี้ได้ผลก็ถือว่าเป็นการซ่อมด้วยตัวเองไป ถ้าใครไม่มีเทคนิคเรื่องช่างหรือ ไม่มีการแบบ หาวิธีการถอดไม่ได้จริงๆวิธีการถอดเนี่ยเราเราดูได้จากการที่ช่างแอร์เนี่ยมาล้างแอร์ เขาจะทำการถอดอันนี้อยู่แล้วหน้ากากเราก็ดูวิธีถอดเหมือนกัน แล้วก็ลองมาขยับขยับเอง แล้วการ ใส่ไปทำไม ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้เลย ตอนนี้ก็ยังไม่ตัด คอมแอร์นะครับความเย็นก็ยังอยู่ ก็ยังเย็นอยู่ ปกติ เย็นอันนี้มีความรู้สึกฉ่ำกว่าเดิมเลย คือที่เซ็นเซอร์อุณหภูมิเสียเนี่ย ความฉ่ำมันจะหายไป ความฉ่ำมันจะหายไป ถ้าใครใช้แอร์เป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยว่าความฉ่ำมันจะเป็นยังไง ตัวนี้ใช้ไม่ได้เว้ย น่าจะสั้นเลย ความฉ่ำความฉ่ำกลับมานะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ ช่องมินทีวีให้ด้วยครับสวัสดีครับ